ดีค่ะ
ดีครับ
ผู้ใหญ่ค่ะ
ครับ
วันนี้จะ มา เยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านนะ
ครับผม
ผู้ใหญ่บ้าน ได้นำ เศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในครัวเรือนแล้วมีปัจจัยไรที่ว่าทำให้ผู้ใหญ่มี แบบอย่างให้แก่คนอื่นได้ผู้ใหญ่มีแนวคิดมีปัจจัยสำคัญได้มั้งคะ
ปัจจัยที่สำคัญสำหรับ เศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของครอบครัวเราต้องเป็น ตัวอย่างให้กับบ้านอื่นคน
อือฮึ
นะครับอย่างน้อยก็คือการยึดหลัก เศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของรัชกาลที่ 9เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ครัวเรือนต้นแบบเช่นเรื่องของการ ปลูกผัก
ค่ะ
ข้างบ้านปลูกผักริมรั้ว ปลูกแล้วก็มีเลือมีชายจนว่ากระทั่งกระทั่งก็แบ่งปัน
อือฮึ อือฮึ
เมื่อเราทำตรงนี้เป็นตัวอย่างเสร็จแล้ว เราในฐานะผู้ใหญ่บ้านเวลาเรามีการประชุมเราก็มีส่วนในเรื่องของการแนะนำให้กับชาวบ้านที่คำว่ายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงมันใช้ได้ในยุคนี้เพราะยุคนี้มองว่าเป็นยุคเอาตัวรอดแล้ว เมื่อเทคโนโลยีเข้ามาก็สามารถแนะนำให้ชาวบ้านเนี่ยทำตาม ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็ทุกครัวเรือนในพื้นที่ เป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมเรื่องของการปลูกพืชทางชายในครัวเรือนนะครับและก็จนถึงการแบ่งปันและการนำไปขาย
อือฮึ
พอขายแล้วเลือจากการขายทุกสิ่งทุกอย่างมีการแบ่งปันมีการขายมีการออมการออมในที่นี้ก็คือ
อือฮึ
เรายังมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของหมู่ที่สอง
ค่ะ
นะมีสมาชิกหลายร้อยคนมีเงินสะสมอยู่กับหลายล้านอยู่
ค่ะ
ที่สามารถให้กับชาวบ้านในพื้นที่รู้จักการออมนะครับคือถ้าว่าจะมาศึกษาวิธีการปลูกไม้ไผ่นะครับปลูกจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ต้องการว่าเอาผลผลิตได้ต้องการเพียงแค่หนึ่งรักษาหน้าดิน
อือฮึ
ถึงพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ในส่วนของก็เรียกว่ากลางน้ำ ถึงเป็นคลองไส้ลักนะครับเป็นคลองไส้ลักที่มาจากขี่วงและก็ข้างบนนี้จะเป็นฝ้ายของคลองกาดี
มันเป็นคลอง ค่ะ
ถึงในแต่ละช่วงของน้ำฝนนั้นปริมาณน้ำมันที่ข้ามเมืองนั้น
ค่ะ
มันมีปริมาณมากจะทำให้ลิงตาลิงแต่เนี้ย เกิดพังโซได้ถึงก็เลยตั้งใจว่าปลูกไผ่
ปลูก ปลูกไปกันแนวตะลิ่งพัง
เพื่อป้องกันแนวตะลิงและก็ได้รับผลประโยชน์จากนอมัน
ค่ะ
จากไม้มันและก็จากใบนี้ถ้าว่าเราสามารถเอาไปผสมกับตัวเนี้ยไอ้หมูนวัวเนี้ย
อืม อืม
นะครับเป็น
ทำปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก ที่ดีตอนนี้ที่ดีกว่าเปืนนะครับแล้วก็เป็นการย่อยสลายได้ง่าย
ค่ะไม่พาไปแลกไกลๆที่
ครับ ผมแปลกหมดแล้วนะครับเป็นส่วนเปล่า
เชิญชม ต้นผสม ต้นเปล่าผลไม้
ทุเรียนและก็มังคุด ครับเป็นส่วนผลไม้
มันก็หยุดทีมาจาก
นะครับนี่ก็เป็นต้นผสม
นี่ใช่ไหม
นะเป็นส่วนผสมที่ว่ายึดหลักแนวเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยว่าปลูกสี่อย่างต้องได้สามอย่าง
ค่ะ
นะครับทุกอย่างก็มันต้องได้รับผลแต่ละช่
โลกสามอย่างประโยชน์สี่อย่างอืม
วงอายุ ปลูกสามอายุสี่